สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารชิ้นหนึ่งกัน ในมือของเราตอนนี้คือ แผนยุทธศาสตร์สำนักงานกกต 20 ปีครับ ตั้งแต่ปี 2561 ยาวไปจนถึง 2580 เลย
ค่ะ ซึ่งถ้ามองเผินๆ ก็อาจจะเหมือนเอกสารราชการทั่วไป
ใช่ครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือพิมพ์เขียวเลยนะ คือแผนการเดินทางของเรือลำใหญ่ที่ชื่อว่ากกต ที่พยายามจะเปลี่ยนทิศทางครั้งสำคัญ ท่ามกลางการเมืองไทยที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เพราะภารกิจของเราวันนี้ก็คือการเจาะลึกแผนที่ฉบับนี้นี่แหละ ว่าเขาวางแผนจะฝ่าคลื่นลมนี้ไปได้ยังไง
และที่สำคัญคือมีจุดไหนที่อาจจะเป็นรูรั่วได้บ้าง
ค่ะ แล้วแผนนี้ต้องบอกว่ามันทะเยอทะยานจริง ๆ โดยเฉพาะเมื่อเราไปดูที่เป้าหมายปลายทาง หรือที่เรียกว่าวิสัยทัศน์
ครับ วิสัยทัศน์เขาว่าไว้อย่างไรครับ
เขาประกาศไว้ชัดเจนมากเลยนะคะว่า ต้องการให้สำนักงานกกตเป็นที่ยอมรับระดับสากลในกระบวนการเลือกตั้งอย่างมืออาชีพ
โอ้โห คำว่าระดับสากลนี่คำใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากค่ะ มันไม่ใช่แค่การจัดเลือกตั้งให้เสร็จเสร็จไป แต่คือการตั้งเป้าเลยว่าจะต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีประสิทธิภาพในระดับที่นานาชาติยอมรับ
คำว่ายอมรับระดับสากลนี้แหละครับที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือมันเป็นเป้าหมายที่สูงนะ แต่ก็ค่อนข้างนามธรรมเหมือนกัน แล้วในแผนได้บอกไหมครับว่าจะทำอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น อะไรคือภารกิจหลัก
ระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะ พันธกิจหรือว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือ สร้างความเข้มแข็งของกระบวนการเลือกตั้ง เพื่อให้ได้คนดีมาปกครองบ้านเมือง
ๆ มีสองส่วนนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนแรกก็คือการทำให้กระบวนการเลือกตั้งมันแข็งแกร่ง ซึ่งก็เป็นหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว แต่อีกส่วนที่น่าสนใจมาก คือผลลัพธ์ที่เขาคาดหวังคือ เพื่อให้ได้คนดีมาปกครองบ้านเมืองค่ะ
ประเด็นได้คนดีมาปกครองนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เพราะว่าคำว่าคนดีมันค่อนข้างส่วนบุคคลนะ แล้วก็มีความเป็นการเมืองสูงด้วย การที่องค์กรที่เป็นกลางอย่างกกตมาตั้งเป้าแบบนี้มันไม่เสี่ยงหรอครับ ที่จะถูกมองว่ากำลังชี้นำผลการเมือง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ซึ่งในแผนก็พยายามจะตอบโจทย์นี้นะคะ คือเขาไม่ได้บอกว่าคนดีคือใคร แต่เน้นไปที่การสร้างกระบวนการที่สุจริตและเที่ยงธรรม
อ๋อ คือให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจเลือกคนที่เขาเชื่อว่าเป็นคนดีเข้ามาเอง
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้นได้ สิ่งแรกที่แผนนี้ทำและทำได้น่าสนใจมาก ก็คือการหันกลับมามองตัวเองอย่างจริงจัง ผ่านการวิเคราะห์ที่เรียกว่า SWOT analysis
ครับ การสำรวจตัวเองนี่สำคัญที่สุดเลย งั้นเรามาเริ่มที่ด้านสว่างกันก่อนดีกว่าครับ อะไรคือจุดแข็งกับโอกาสที่กกตมองเห็นในตัวเองครับ
ในด้านจุดแข็งหรือ strength นะคะ หลักๆ เลยก็คือความเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้อำนาจในการทำงานค่อนข้างสูง ไม่ได้ขึ้นกับฝ่ายบริหารเต็มตัว
ใช่ค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญมาก คือเขามีเครือข่ายภาคพื้นดินที่แข็งแกร่งมาก นั่นก็คือศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือสสปชต
อ๋อ ที่เราได้ยินบ่อย
ค่ะ คือมีอยู่แทบทุกตำบลทั่วประเทศเลย เป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยที่เข้าถึงชุมชนได้โดยตรงเลย
เข้าใจเลยครับ ส่วนโอกาสจากภายนอกก็คงเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าประชาชนเองก็ตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เพิ่มอำนาจในการสืบสวนไต่สวนให้มากขึ้นด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือด้านบวกที่กกตมองว่าเอามาใช้เป็นแต้มต่อได้
โอเคครับ ฟังดูแล้วด้านบวกก็มีพอสมควร แต่ผมว่าเรื่องจริงมันมักจะซ่อนอยู่ในด้านมืดขององค์กรมากกว่า ในแผนนี้เขายอมรับถึงจุดอ่อนหรือ weaknesses ของตัวเองว่ายังไงบ้างครับ มีอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหม
มีค่ะ และต้องบอกว่าเขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาจนน่าประหลาดใจเลย จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งก็คือ ปัญหาการบริหารจัดการบุคลากรหรือ HRM ที่มันส่งผลโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของพนักงานเลย
อ๋อ
ทั้งเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพแล้วก็ค่าตอบแทนค่ะ
ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงครับ ปัญหา HR นี่มันน่าจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นด้วยหรือเปล่าครับ อย่างเรื่องคนเก่งๆไม่อยู่กับองค์กร
เป็นประเด็นเลยค่ะ เพราะมันนำไปสู่จุดอ่อนข้อถัดมาที่แผนเรียกว่าภาวะสมองไหล หรือ brain drain
โอ้โหใช้คำว่าสมองไหลในเอกสารราชการเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในสายงานสำคัญสำคัญอย่างนิติกร แล้วก็เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงมาก แต่หลายคนก็ลาออกไปทำอาชีพอื่นที่ดีกว่า การที่เอกสารราชการยอมรับเรื่องนี้อย่างเป็นทางการขนาดนี้ เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะ มันสะท้อนว่าปัญหานี้น่าจะรุนแรงจริง ๆ จนมองข้ามไม่ได้แล้ว
ภาพชัดเลยครับ การสูญเสียเจ้าหน้าที่สืบสวนไป ก็เหมือนกองทัพที่เสียหน่วยข่าวกรองไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องคนมีปัญหาเชิงโครงสร้าง หรือวัฒนธรรมองค์กรอีกไหมครับ
มีค่ะ และเป็นปัญหาใหญ่มากด้วย ในแผนระบุว่าพนักงานส่วนใหญ่ยังทำงานในลักษณะ เคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น
อ่า วัฒนธรรมแบบเดิม
ใช่ค่ะ คือยึดติดกับกระบวนการเดิมๆ มากกว่าจะทำงานเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์
ๆ ประเด็นเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนี่มันเหมือนเป็น DNA ของระบบราชการไทยเลยนะครับ แล้วมันสร้างความเสียหายที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ
มันทำให้เกิดปัญหาคอขวดค่ะ อย่างเช่น การสื่อสารภายในที่ล่าช้า และที่สำคัญที่สุดคือการจัดการข้อมูล คือแผนยอมรับเลยว่าข้อมูลมหาศาลเกี่ยวกับการเลือกตั้ง พรรคการเมือง ผู้สมัคร มันยังกระจัดกระจายอยู่เลย ไม่ได้ถูกรวบรวมเป็นศูนย์กลางเพื่อใช้ตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้เร็วพอ
โห พอเห็นภาพเลยว่าข้างในก็มีปัญหาที่ต้องแก้เยอะมาก แล้วพอหันมามองปัจจัยภายนอก หรือภัยคุกคามที่ต้องเจอ มันยิ่งทำให้สถานการณ์ดูยากขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ยากขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดคือความคาดหวังของสังคมที่สูงมาก
จริงด้วยครับ
ทุกคนอยากเห็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม อยากให้ปัญหาซื้อสิทธิ์ขายเสียงหมดไป แล้วก็จับตาดูทุกฝีก้าวผ่านโซเชียลมีเดีย
ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ในไม่กี่ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นวิกฤตความเชื่อมั่นได้เลย
เท่ากับว่าข้างในก็มีปัญหาเรื่องคน วัฒนธรรมองค์กรที่อุ้ยอ้าย ส่วนข้างนอกก็เจอกับพายุของความคาดหวังโซเชียลมีเดีย นี่ยังไม่นับเรื่องการเมืองที่พรรคต่างๆ ก็อาจจะโจมตีการทำงานของกกต และก็ที่ร้ายที่สุดคือสงครามข่าวปลอมหรือ fake news
เป็นส่วนผสมที่อันตรายมากค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อกกตเห็นภาพทั้งหมดนี้แล้ว เขาก็ไม่ได้ทิ้งมันไว้เฉยๆนะคะ แต่สังเคราะห์มันออกมาเป็นแผนการเดินเกมหลัก 3 ข้อ หรือประเด็นยุทธศาสตร์ เพื่อใช้แก้ปัญหาเหล่านี้
โอเคครับ เมื่อเห็นปัญหาทั้งหมดแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าแผนที่เขาวางไว้เพื่อจะฝ่าวงล้อมนี้ไปมีอะไรบ้าง ยุทธศาสตร์หลัก 3 ข้อที่ว่าคืออะไรครับ
ยุทธศาสตร์แรกเรียกว่า เร่งรัดพัฒนาการเมืองบนฐานการเลือกตั้งสุจริต เที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ นี่คือการเดินเกมรุกค่ะ
เดินเกมรุก
คือการเอาจุดแข็งที่มีอยู่ เช่นอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ไปบวกกับโอกาสใหม่ๆ อย่างเทคโนโลยี เพื่อสร้างนวัตกรรมในการจัดการเลือกตั้งให้โปร่งใส แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้น
เดินเกมรุกแล้วก็ต้องมีการตั้งรับด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ นั่นคือยุทธศาสตร์ที่ 2 สร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายประชาธิปไตย อันนี้คือการตั้งรับอย่างแข็งแกร่ง
ตั้งรับอย่างแข็งแกร่ง
โดยใช้จุดแข็งสำคัญอย่างเครือข่าย สสปชต ที่มีอยู่ทั่วประเทศ มาเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัยคุกคามจากภายนอก โดยเฉพาะเรื่องข่าวปลอม
อ๋อ ก็คือสร้างพันธมิตรภาคประชาชนให้ช่วยสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้อง
ใช่เลยค่ะ สร้างความเข้าใจที่ตรงกัน
เข้าใจเลยครับ คือใช้เครือข่ายที่มีอยู่แล้ว มาช่วยสู้กับสงครามข้อมูลข่าวสารนั่นเอง แล้วยุทธศาสตร์สุดท้ายล่ะครับ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 คือ สร้างความตระหนักและจิตสำนึกความเป็นพลเมืองคุณภาพ อันนี้คือการแก้ปัญหาที่รากฐานที่สุด เป็นทั้งการแก้ไขจุดอ่อนและรับมือภัยคุกคามไปพร้อมกันเลย
ทำสองอย่างพร้อมกันเลย
ค่ะ โดยเน้นไปที่การให้ความรู้กับประชาชน หรือ Civic Education เพื่อสร้างภูมิต้านทานต่อข่าวปลอม และก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างมีคุณภาพ ซึ่งในแผนนี้มีโครงการหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ทะเยอทะยานมาก คือโครงการจัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ของกกตเองเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ สถานีโทรทัศน์ของตัวเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นไอเดียที่ใหญ่มากเลยนะ มันเหมือนพลิกบทบาทจากการเป็นฝ่ายตั้งรับ มาเป็นคนผลิตคอนเทนต์เองเลย แต่ในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้แค่ไหนครับ ทั้งเรื่องงบประมาณ ความน่าสนใจของเนื้อหา
นั่นเป็นคำถามที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ แต่การที่มีแนวคิดนี้อยู่ในแผนก็สะท้อนให้เห็นว่ากกตตระหนักดีว่าการสื่อสารในยุคนี้มันสำคัญแค่ไหน การรอให้สื่ออื่นมาเสนอข่าวอย่างเดียวอาจจะไม่ทันการแล้ว
เอาละครับ แผนยุทธศาสตร์ทั้ง 3 ข้อดูครอบคลุมดี แต่แผนก็คือแผน คำถามที่สำคัญที่สุดคือ แล้วจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง โดยเฉพาะใน 2 เรื่องใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหามาตลอด คือ เทคโนโลยีและก็คน ในแผนมีแนวทางที่เป็นรูปธรรมไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือศูนย์ที่ชี้เป็นชี้ตายความสำเร็จเลย ในด้านเทคโนโลยีนะคะ เราเริ่มเห็นเครื่องมือดิจิทัลที่จับต้องได้บ้างแล้ว เช่นแอปพลิเคชันฉลาดเลือกหรือ Smart Vote
อ๋อ ที่ให้เราตรวจสอบข้อมูลผู้สมัครหรือหน่วยเลือกตั้งได้
ใช่ค่ะ หรือแอปพลิเคชันตาสับปะรด ที่ให้ประชาชนแจ้งเบาะแสการทุจริต
แอปตาสับปะรดนี่ไอเดียดีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ข้อมูลที่ประชาชนส่งเข้าไป มันถูกนำไปดำเนินการอย่างจริงจังแค่ไหนครับ มีสถิติไหมว่าจับทุจริตได้กี่กรณีจากแอปนี้ หรือสุดท้ายมันเป็นแค่ช่องทางรับเรื่องร้องเรียนที่ไปกองรวมกันเฉยๆ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ ในแผนยุทธศาสตร์อาจจะยังไม่ได้ลงลึกถึงสถิติขนาดนั้น แต่ได้วางกรอบไว้ว่าต้องพัฒนาระบบหลังบ้านให้รองรับ และดำเนินการกับข้อมูลที่ได้รับมาอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นความท้าทาย แต่ในขณะที่เทคโนโลยีอาจจะพัฒนาตามแผนได้ง่ายกว่า เรื่องที่ยากที่สุดยังคงเป็นเรื่องคนค่ะ
กลับมาที่ปัญหาเดิมอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แผนนี้ยอมรับเลยว่าบุคลากรคือความท้าทายหลัก มีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมากในเอกสาร คือปัญหาการถ่ายทอดความรู้ในการอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง
ครับ
ที่เปรียบเหมือนเกมกระซิบเลยค่ะ ความรู้จากวิทยากรระดับจังหวัด หรือครูกอ พอส่งต่อไปยังวิทยากรอำเภอ หรือครูขอ แล้วก็ต่อไปยังคนปฏิบัติงานหน้าหน่วยจริง
เนื้อหาก็ตกหล่นหรือคลาดเคลื่อนไปได้เยอะมาก
ๆ ใช่เลยค่ะ
ปัญหานี้คลาสสิกจริง ๆ ครับ มันสะท้อนปัญหาเชิงระบบเลย แล้วในแผนเสนอทางแก้ไว้อย่างไรครับ
ในแผนพูดถึงความมุ่งมั่นที่จะปฏิรูปองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง หรือ High Performance Organization ที่เรียกย่อๆว่า HPO แล้วก็ Digital OECT ค่ะ
ขอเบรกตรงนี้อีกนิดครับคำว่าองค์กรสมรรถนะสูงหรือ HPO เนี่ย ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคมาก ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ มันหมายความว่าอะไรครับ ไม่ใช่แค่การทำงานให้หนักขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่เลยค่ะ การเป็นองค์กรสมรรถนะสูงไม่ใช่การทำงานหนักขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรครั้งใหญ่
อ๋อ
คือการเปลี่ยนจากการวัดผลที่ขบวนการมาเป็นการวัดผลที่ผลลัพธ์จริง ๆ ส่งเสริมให้คนกล้าคิดกล้าทำสิ่งใหม่ ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามขั้นตอนไปวันๆ
แล้ว Digital OECT เหรอครับ
ก็คือการเปลี่ยนผ่านสู่องค์กรดิจิทัลเต็มรูปแบบ ลดการใช้กระดาษทำให้ข้อมูลทุกอย่างเชื่อมถึงกันเพื่อการตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำขึ้น มันคือการยกเครื่องวิธีคิดและวิธีทำงานของคนทั้งองค์กรเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการปฏิวัติองค์กรครั้งใหญ่เลยนะครับ ทั้งเปลี่ยนเครื่องมือให้ทันสมัย และเปลี่ยนวิธีคิดของคนให้ก้าวทันโลก เพื่อจะขับเคลื่อนแผนที่วางไว้นี้ให้เป็นจริงให้ได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งภาพทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปได้แล้ว
ครับ หลังจากที่เราเจาะลึกดูแผนที่เดินทางของเรือลำนี้แล้ว ต้องยอมรับว่าเป็นแผนที่ที่มีความทะเยอทะยานสูงมากจริง ๆ มันคือความพยายามที่จะยกระดับตัวเองจากองค์กรจัดเลือกตั้ง ไปสู่องค์กรที่สร้างมาตรฐานประชาธิปไตยระดับสากลให้ได้ โดยมีพิมพ์เขียวที่ดูเหมือนจะคิดมาอย่างรอบด้าน
ใช่ค่ะ การวางแผนอย่างเป็นระบบ และกล้ายอมรับจุดอ่อนของตัวเองเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก แต่ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสักเล็กน้อย แผนนี้ถูกวางไว้อย่างดีเยี่ยม บนสมมติฐานที่ควบคุมได้ แต่โลกความจริงมันต่างออกไป
หมายความว่าอย่างไรครับ
แผนที่ว่าดีเลิศแค่ไหนก็เป็นเพียงแผนที่ของหน้าน้ำที่คาดการไว้ แต่ทะเลการเมืองของไทยเป็นหน้าน้ำที่คาดเดาได้ยากมาก
ครับ แล้วเทคโนโลยีก็เหมือนกระแสลมที่เปลี่ยนทิศทางเร็วมากด้วยครับ
ใช่ค่ะ คำถามสำคัญที่อยู่นอกแผนที่ฉบับนี้ก็คือ อะไรคือปัจจัยภายนอกที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ที่อาจจะกลายเป็นคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่ที่ซัดเข้ามาทำให้เรือลำนี้ไม่สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้ตามแผนที่วางไว้ในอีก 20 ปีข้างหน้า
น่าคิดมากครับ
การมีแผนที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมค่ะ แต่ความสำเร็จที่แท้จริงอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แบบของแผน แต่อาจจะขึ้นอยู่กับความสามารถของกัปตันและลูกเรือในการปรับตัว และหางเสือหลบหลีกพายุที่ไม่คาดฝัน ซึ่งนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ